เลยนะคะ <coughs> วันนี้นะคะ จะมาพูดโมเมนต์ฟินฟิน ฟินฟินเมื่อตอนวันอาทิตย์นะคะ คือ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น เพราะเราคู่กัน rerun นะคะ คือ พอเพราะเราคู่กัน rerun จบเนี่ยก็จะมีเพราะเรายังคู่กันมา rerun ต่อเลยนะคะ แล้วก็ประเด็นมันมีอยู่ว่าค่ะเพื่อนๆประเด็นนะคะมันมีอยู่ว่าคุณสารวัตรเนี่ย เขาเนี่ย โพสต์ story คือมุกก็ไม่ทัน story ของน้องไบร์ทหรอกนะคะเพื่อนๆแต่ คือเวลาที่น้องไบร์ทลง story นี่มันก็จะแจ้งเตือนแหละแต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือ ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์เพราะว่าจะต้องดูแลลูกสามีไม่สบาย แล้ว เพิ่งมาอ่านจริงจังก็ เมื่อวัน ตอนวันอาทิตย์กลางคืนนะคะที่ มันจะมีแฟนคลับที่เขาเอามาโพสต์ในกลุ่มกันนะคะว่าน้องไบร์ทลง story <laughs> แล้วก็ ทีเนี้ยค่ะก็เลยมาดูเมื่อเช้ามันมีคลิปวิดีโอขออนุญาตด้วยนะคะ คือเอาคลิปมาเผยแพร่ในช่องก็คือเขาอะ แคปหน้าจอที่น้องไบร์ทลง story ไว้ทันไง เดี๋ยวคือ มันก็จะมีโมเมนต์นี้นะคะเพื่อนๆก็คือ ลงแล้วลบคืออะไรเดี๋ยวมุกจะขึ้นภาพไว้หน้าจอนะคะให้เพื่อนๆดูชัดๆคือมันเป็น story ของคนพี่เพื่อนๆก็คือน้องไบร์ทเนี่ยเขาลง story คือลงด้วยความไวแสงด้วยความคิดถึงหรือด้วยอะไรก็ตามแต่ว่า เขาลบทำไมอันเนี้ยคือหมายถึงว่า น้องจะลบทำไม แล้ว คนที่เร็วกว่าน้องไบร์ทก็คือแฟนคลับน้องไบร์ทค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ คือจริงๆเพื่อนๆและเพื่อนๆคิดว่า ประเด็นคือลงแล้วลบทำไม ลงแล้วลบทำไม ขออนุญาตเจ้าของโพสต์แล้วก็เจ้าของรูปแล้วก็เจ้าของวิดีโอด้วยนะคะเดี๋ยวมุกจะเอาลงมาที่ช่องเอาวิดีโอกับรูปเนี่ยเอามาลงที่ช่องมุกนะคะ คือเพื่อนๆคิดว่าไง เพื่อนๆคิดว่า ลงเพราะอะไรแล้วก็ลบเพราะอะไรช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะคือมันฟินจนทนไม่ไหวมันต้องมาอัดคลิปอ่ะเพื่อนๆคืออยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงบ้าง